ก็อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ หรือไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้ หรือว่ามีอาการที่คิดว่าอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ ก็อยากให้ลองมาที่ Absolute Health ดูนะคะ ที่นี่บริการดีมากให้ข้อมูลดีมากนะคะ ไม่ว่าเราเข้ามาปุ๊บเราเป็นอะไรนะคะ ก็จะมีคนคอยแนะนำตั้งแต่เจ้าหน้าที่มาเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าเราควรจะต้องทำอะไรต่อ เดิมเป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ น่าจะเข้าสู่ปีที่หกที่เจ็ดแล้วค่ะ ก็พยายามรักษาโรคภูมิแพ้ของตัวเองมาตลอดนะคะ ไปไปมาหลายที่แล้วค่ะ ก็ มีทั้งได้ผล มีทั้งไม่ได้ผล ก็พยายามเปลี่ยนไปหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าอาการที่แสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นผื่น หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอาการที่เป็นสะเก็ดเนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่ค่ะ สำหรับการตรวจอาหารหรือภูมิแพ้แฝงนะคะ ก็ได้ยินมาอยู่บ้างค่ะในระหว่างที่เราไปรักษาหลายๆที่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เคยศึกษาจริงจังว่า มันมันมีผลต่อโรคของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินแต่ว่ายังไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ จริงๆศึกษามาหลายที่นะคะว่ามีตรวจอาหารแฝงหรือตรวจภูมิแพ้แฝงแบบนี้หลายที่ก็พยายามหาที่ที่เราสามารถปรึกษาได้นะคะนอกเหนือจากได้ผลผลไปแล้วก็อยากจะได้คำแนะนำจากคุณหมอปรึกษาว่าได้ผลแล้วอ่านค่าให้เราด้วยแนะนำให้เราด้วยว่าเราจะต้องทำยังไงต่อค่ะ ซึ่งที่นี่มีครบค่ะ ข้อดีของการตรวจภูมิแพ้แฝงนะคะ แน่นอนสำหรับคนเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยเราก็พยายามดูแลตัวเองมาตลอดนะคะ เรื่องของทั้งกินยาปรึกษาคุณหมอเอ่อทาครีมภายนอก แต่จริงๆคือถ้าเราได้ตรวจภูมิแพ้แฝงเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแพ้อะไร เราแพ้ในสิ่งที่เราอยู่กับเราตลอดเวลาในเรื่องของอาหารที่เรากินในชีวิตประจำวัน ซึ่งถ้าเราได้รู้เราก็สามารถดูแลตัวเองได้ หรือว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่เราแพ้ได้ เพื่อระยะยาวในภูมิคุ้มกันของเราเองด้วยค่ะ เข้ามาในคลินิกก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ดูแลในทุกๆขั้นตอนอย่างดีมาก คือพยายามอธิบายให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่เราไปวัดความดันก่อน วัดความดันเสร็จก็ไปเจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดแล้วก็ให้รอฟังผลนะคะ ใช้เวลารอผลประมาณเจ็ดวันนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปใช่ไหมคะ จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาค่ะว่าเออผลออกแล้วนะคะ สามารถเข้ามานัดนัดทำคิวเข้ามาหาคุณหมอเพื่อฟังผลได้เลยค่ะ ค่ะ จากที่ได้ consult กับคุณหมอนะคะ ก็จะได้เป็นแฟ้มว่าเราแพ้อะไรบ้างนะคะอ๋อก็แพ้เยอะมากค่ะ แพ้ทั้งสิ่งที่เราคิดว่าไม่ไม่น่าจะแพ้ แพ้อาหารที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราเลยที่เรากินมาตั้งแต่เด็กนะคะ อย่างของส่วนตัวเนี่ยแพ้ไข่ขาว ซึ่งซึ่งจะเป็นเป็นสีแดงเลยว่าเราแพ้แบบแพ้หนักนะคะ จะมีไข่ขาว ปลาหมึกกล้วย แล้วก็วานิลา ซึ่งสามอย่างนี้คือเรากินมาตั้งแต่เด็กกินมาตลอดนะคะ ไข่เราก็กินแต่เด็ก วานิลาเราก็กินอยู่ในไอศครีมแล้วก็ขนมหวาน ปลาหมึกเราก็ทานตลอด ซึ่งเราไม่ทราบเลยว่าจริงๆเป็นสิ่งที่เป็นสีแดงคือห้ามกินเลย แล้วก็ยังมีสีส้มที่รองลงมา ซึ่งเราก็ยังยังทานในชีวิตประจำวันอยู่ เช่นไข่แดง ถั่วต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ฟังคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรากินมาตลอดตั้งแต่เด็กหรือจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่เราแพ้แฝงมาตลอดนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยคุณหมอให้ดูแลเรื่องภูมิของเราเองว่าเราแพ้อะไรนะคะ หนึ่งก็คือดูแลตัวเอง สองก็คือเรื่องอาหารที่ที่คุณหมอได้แจ้งไปว่าเราแพ้อะไรก็เลี่ยงนะคะ อันไหนที่เป็นสีแดงก็คือหยุดกิน อันไหนที่เป็นสีส้มก็ให้พยายามเลี่ยงได้ก็คือให้เลี่ยง ให้ดูแลตัวเองในเรื่องของอาหารนะคะ สองก็คือมีแนะนำในเรื่องของการทำดีท็อกซ์ล้างลำไส้นะคะ เพราะว่าเราเรามีสิ่งตกค้างซึ่งเราแพ้อยู่ในลำไส้ ถ้าเกิดได้ได้ทำดีท็อกซ์ตรงนี้ค่ะ ก็น่าจะดีขึ้นในในโรคที่เราเป็นอยู่ค่ะ รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันอื่นๆ หรือว่าการลดลดการอักเสบของผิวหนัง ภายนอกก็เป็นการทำทรีทเมนต์ควบคู่ไปกับการควบคุมอาหาร แล้วก็การทำดีท็อกซ์ค่ะ